เดินทางกลับค่ะ เดินทางกลับเด้อบัดทีนี้ เหงื่อย่อยเข้าตา ไกลเด้นี่มานี่ไกลเด้พี่น้อง เพื่อที่จะมา เพื่อที่จะมาเอาคลิปนะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายคลิปเนาะ ยางมาไกลพอประมาณเนาะค่ะเนาะ เดินมาไกล มาดูนะคะ น้องสะเนาะค่ะ น้องน้องสะน้ำบางใหญ่หนึ่งพี่น้อง นะคะ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษเด้อ <laughs> ไม่ไงกะหลง น้องสะน้องสะ น้ำบักใหญ่สาน้ำบักใหญ่ เอาล่ะมึงพี่น้อง <laughs> กะหลงมาเอาวิว มาเอาวิวทิวทัศน์นะคะ มาเอาวิวให้พี่น้องได้รับชมน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่เจ้าของดองพร้อมเด้อพุ่นล่ะ ลอยอยู่กลางทงพุ่นน่ะลอยอยู่กลางหนองพุ่นน่ะตัวบักใหญ่เนาะ เจ้าของเพิ่นพี่น้อง <laughs> เจ้าของหนองน้ำ เจ้าของหนองน้ำค่ะ ของน้องน้ำ ตัวบักใหญ่หนึ่งน้องเอ้ย ขอบคุณนะคะ เห็นมัน เดือดน้ำนะคะ เหงื่อไหลไข้หน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เดินลงทง ส่วนทางผุดก็งามงามเด็กกันหลงทางขี้ข้านไปเนาะ มันไกลอยู่เนาะหนองหนองน้ำมันใหญ่ เนาะค่ะเนาะ หนองน้ำใหญ่มาก หนองน้ำใหญ่มากเลย เขาก็เดิน ชม บรรยากาศไป น้ำกะหลงเนาะค่ะเนาะ เดินชมบรรยากาศทุ่งนา ท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนา ในบักเขียสามหน่วย ท้องทุ่งนานะคะ ส่วนทางคุณเขาเจ้าปันนาแล้ว ดังเวิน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 อยู่พี่น้อง บ่ปล่อยให้ทีว่างเด้อค่ะเพิ่นบ่ปล่อยให้ทีว่างเลยจักครั้งเดียวก็บ่ปล่อยเนาะ อันนี้เฮ็ดไปแล้วสามมือสี่มือ สิดำอีกแล้วสิว่านเข่าแล้วพี่น้อง มันพ่นยาเพิ่นว่านเข่า พ่นยา อ๋อพ่นยาแล้ววะ นึกว่าว่านเข่า แต่เบิ่งคือจังว่านเข่า พ่นยา เฮ็ดสำบายเนาะเขาเจ้าใส่เครื่องพ่นเครื่องหยังเบิดเลยทุกอย่างเนาะ เออใช้เครื่องพ่นพู้นล่ะเบิ่งหนองน้ำเด้อค่ะเด้อ หนองน้ำที่ใหญ่มากค่ะค่ะ ใหญ่มาก <laughs> ร้อนมาก เหงื่อไหลเข้าหูเข้าตากะหลง ค่ะ ให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นโซน ไอ้ ทุ่งนาไปแล้ว พอใหญ่แล้วไปแล้วพุ่นขี่มอไซค์ไปแล้ว จะมันดูนะมันมันเพิ่นมันคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เนาะ เจ้าดูคัก เนาะลูกเพิ่นบ่มีอันนี้เด้พี่น้องลูกเต้าเพิ่นก็บ่มีเด้ เออ ลูกเต้าเพิ่นก็บ่มีเนาะเพิ่นมาอั่น เซาทีหม้องนี้เฮ็ดโอ้ยได้ดีทุกปีพี่น้องเนาะ ได้ทุกปีพุ่นแล้วเราเราเรื่องของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เว้าเรื่องของเพิ่นเนาะ <coughs> แล้วลูกเพิ่น ลูกพ่อใหญ่ที่เราทงเฮ็ดทงเฮ็ดนาทงนี้เนาะค่ะเนาะขออนุญาตเว้าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ลูกเราเป็นอันเด็กน้อยมาเล่นน้ำอยู่นี่เนาะ ขอโทษเด้อ บ่ได้ลบหลู่แต่ประการใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาเล่นน้ำอยู่นี่เนาะ เพิ่นก็เลยตุยเนาะค่ะตุยตุยอยู่หนองนี่ล่ะอืม ขอโทษเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ ลบหลู่บ่ได้อิหยังเด้อค่ะเด้อ เว้าสู่พี่น้องเราฟังซื่อๆเนาะ ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดนา ว่าผู้เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นก็ขยัน เนาะค่ะเนาะขยัน มีลูกคนเดียวเนาะ มีลูกคนเดียว แต่รู้โตนเพิ่นคือหยังนี่แต่เพิ่นก็ขยันและเพิ่นทุนเพิ่นหลายเนาะ จักเฮ็ดไว้เพื่อผู้ใด <laughs> อุ้ยเว้าไปทั่วละกะหลงบาดทีนี่เว้ายาวแล้ว ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ เว้าเนาะสรรเสริญเนาะค่ะเนาะนี่คือการสรรเสริญเพิ่นสรรเสริญ ว่าเพิ่นขยันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นขยัน ขอบคุณเด้อค่ะทุกการรับชม หมูถืกแดดกับสิเป็นพ่อปานนีละบาดที่นี่ น้องเอ้ย หมูกาหลงถืกแดดแล้ว เนาะค่ะเนาะปวดอ่ะเว้ย หมูกาหลงถูกแดดนะคะ ก็จะประมาณนี้ อืม ก็จะประมาณนี้ เบื้องหลังอยู่ข้างหลังเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่น้องน้ำน้องนี่เนาะ ตะกี้เด็กน้อยมาเล่นดีนะพี่น้อง ว่าเป็นหยังดอกเนาะเขาบอกสิก็ได้ว่าเป็นหยังดอกเนาะ <coughs> เป็นไงค่ะ มาตั้งแต่สมัยได้ดอกแต่กะหลงมาบ่ทันบ่ทันเพิ่นดอกเนาะ กะหลงมาบ่ทันเพิ่นดอกที่แต่เพิ่นก็เว้าสู่กันฟังแน่นะ เนาะ <laughs> เป็นทุ่งนาเป็นจั่งใดพี่น้องทุ่งนาบักใหญ่หนึ่งเนาะ อืดมาฮื้อมาปั่นแล้วนี่ปั่นนาปั่นแล้วเพิ่นหว่านพร้อมเลยเนาะค่ะเนาะ ปั่นแล้วเพิ่นก็เฮ็ดพร้อมเลยเรียบร้อย ดูต้นไม้ ต้นไม้ได้น้ำได้หนองฝนตกลงมากะเขียวขจีขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่งข้างหลังกาหลงกะเป็นต้นยูคาเนาะค่ะเนาะต้นยูคา พุ่นน่ะ ต้นยูคาต้นบางใหญ่เนาะค่ะเนาะ เป็นป่ายูคาเป็นหยัง ตะกี้ ตะกี้กะ ตั้งแต่หกเจ็ดปีขึ้นหลังเนาะกะหลงก็มาตัดไม้ยูคาอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะตัดไปเฮ็ดโน่นนี่นั่นเนาะตอนมาเริ่มสร้างเฮียนใหม่เนาะเฮ็ดโน่นนี่นั่นพี่น้อง น้ำบ่มี ตอนกะหลงบ่อันมาเฮ็ดเฮียนใหม่ๆบ่มีเฮียนผู้ใดเด้อยู่นี่เนาะบ่มีเฮียนผู้ใดเด้น้ำบ่มีซุ่มสร้างเพิ่นขยันส่ำใดพี่น้อง มาตักเอาน้ำอยู่หนองนี่ล่ะ เพื่อที่จะไปเฮ็ดเฮียนให้กาหลงเนาะ อู้ยเขาเจ้า คักอีหลีเนาะค่ะเนาะแล้งก็แล้งแล้วน้ำเพิ่งมาอยู่หลังแรกไฟก็บ่มีเนาะค่ะเนาะไฟก็บ่ทันได้ ไฟก็เพิ่งจะเริ่มไปขอเพิ่นมาเฮ็ดให้เฮ็ดเนาะ บัดทีนี้ก็ ก็เลยอั่น เพิ่นก็เลยมาเอาน้ำอยู่นี่เนาะมาตักน้ำเอากระคุแหมมาตักเอาน้ำ หาบเอาน้ำไปเฮ็ดเฮียนให้กาหลงโอ้ยคักอีหลีเด้อเนาะค่ะตะกี้เนาะ ก็ถามว่าไกลบ่ตะกี้บ่มีเฮียนคนเนาะมันก็ลัดไปนี่ได้ ลัดไปได้เนาะค่ะเนาะกาหลงก็บอกให้ฟังเด้อค่ะเด้อ หลายๆเรื่องหลายๆเล่าในมื้อนี้เนาะ กาหลงก็เว้าหลายๆเรื่องร่วมกัน ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุก การรับชมขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเนาะค่ะเนาะผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนาะ ที่สนับสนุนนะคะกาหลงขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณจากใจเนาะค่ะเนาะ รับชม <laughs> มือข้างหนึ่งถือบักเขียมือข้างหนึ่งถือในอัน <laughs> ในอัน ในใบกะเพรา <laughs> ไปว่ากล้าไปนี่ อุ้ยแม่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใครชอบคลิปนี้ขอกดไลค์กดแชร์ให้กาหลงหน่อยนะคะเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กาหลงในเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะมีเพื่อที่จะมีกำลังใจก้าวต่อเนาะค่ะเนาะจังได้กับสนับสนุนกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยกันทุกคนเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะ